สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา เสียงดูแหบๆนะครับ ตอนเช้าพอดีฝนตก ผมเลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับ แต่เช้าเลยวันนี้ปกติจะมาช่วงเที่ยงๆสายๆในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า พลาสติกคลุมโรงเรือนในช่วงฤดูฝนเนี่ยจำเป็นแล้วหรือยังทำไมผมยังไม่ใส่ เพราะอะไรแบบไหนยังไง มาดูครับสั้นๆง่ายๆขออนุญาตสลับกล้องครับผม ผมทำคลิปวันนี้วันที่9 เอ้ย10แล้วแหละครับ10 พฤษภาปี66ครับ บ้านผมฝนตกครับ เมื่อคืน ตกหนักแล้วทีนี้พอฝนตก รายละเอียดเรื่องน้ำในรังเดี๋ยวผมแยกคลิปดีกว่า เพราะว่ารายละเอียดจะเยอะจะยาว เพราะกล้องผมถ่ายนานไม่ได้ผมใช้โทรศัพท์ธรรมดาถ่าย พลาสติกคลุมโรงเรือนควรใช้ได้แล้วยัง สำหรับผมเนาะ ควรใส่แล้วครับในช่วงฤดูร้อน เพราะว่าฤดูฝน เพราะว่าเขาจะไว้ป้องกัน น้ำที่ตกลงมาใส่ผัก ในส่วนตรงนี้สำคัญมากครับเดี๋ยวของผมลมแรงครับ ตรงนี้หลุดเดี๋ยวใส่หน่อยคลิปผมเรียวมากครับนี่ไม่มีการตัดต่อจับใส่เรียบร้อย ค่อยมามัดหรือตอกตะปูทีหลัง นี่ครับลมแรงอยู่ครับเมื่อคืน เพราะว่า ฝนที่จะตกลงมาทำให้ใบผักช้ำแบบนี้ฮะเนี่ย ช้ำหมอบลงไปเลยครับเนี่ยหมอบแต่ว่าพอแดดมาเขาก็จะเริ่มตั้งตัวขึ้น แต่ข้อเสียของฝนตกมันจะทำให้ต้นผักแล้วเนี่ยยืดบ้างเห็นไหมครับ เริ่มมีการยืดแล้วเนี่ย พลาสติกคลุมโรงเรือนใช้ขนาดเท่าไหร่100ไมครอน150ไมครอน200ไมครอนต่างกันตรงไหน มันต่างกันที่ความเหนียวครับ และราคาด้วยอย่าง100ก็จะเหนียวประมาณนึง150ไมครอนก็จะเหนียวอีก200ไมครอนก็จะเหนียวมาก แต่ราคาก็จะขยับตามขึ้นไปในส่วนตรงนี้ แต่ในส่วนของผม ผมใช้100ไมครอนครับ เพราะว่าราคาผมรับได้ ส่วนเพื่อนคนใด มีงบเยอะใช้200ไปเลยครับจะดีเพราะจะเหนียวมาก ส่วนของผมเนี่ยเหตุผลที่ผมยังไม่ใส่ เพราะว่า ผมอยู่บ้านนอกเนาะลมแรงมาก แล้วเนี่ยผมอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เลย กลางทุ่งนาผมหว่านข้าวแล้วครับเนี่ยช่วงนี้อยู่กลางทุ่งนา ลมแรงถ้าผมใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนเลยในช่วงนี้เนี่ย ต้นฤดูฝนลมจะกระโชกแรงมากในบ้านผมนะ ลมแรงก็จะทำให้ ผักสลัดของพลาสติกคลุมโรงเรือนผมเนี่ย ฉีกขาดกระจุย ผมก็เลยยังไม่ใส่ ผมจะรอไปอีกสักประมาณเดือนหนึ่งครับ เดือนกว่าๆนั่นแหละ ตอนนี้ก็จะขยันตักน้ำออกแล้วก็ ดูแลในส่วนตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวนะฮะผม เนี่ยมันหลุด ผมจะขยับคลิปเรียวมากวางกล้องก่อน เรียบร้อยครับ ผมจะยังไม่ใส่เพราะว่าลมแรง พอลมแรงพลาสติกคลุมโรงเรือนเวลาใส่ไปจะขาดง่าย พอขาดง่ายผมก็ต้อง เสียเงินซื้ออีก ผมก็เลย ยอมที่จะยังไม่ใส่ จะขยันตักน้ำ ในส่วนตรงนี้ก่อน ก็ปรับปรุง ปรับใช้เอานะครับ ตรงนี้ใส่ได้แล้วครับ ไม่ต้องรอเหมือนผม แต่ผมเนี่ย เนื่องจากโครงสร้างของผมที่ไม่แข็งแรง ผมใช้ไม้ไผ่ ดูฮะ ลมมาแรงเมื่อคืน ลมแรงมากเลย เจอลม2รอบแล้ว 100 150 หรือ 200 ไมครอน เลือกใช้ได้เลยครับ แบบไหนก็ได้ ความขุ่นผมยังไม่รู้นะครับ ว่ามันมีขุ่นมากขุ่นน้อยหรือเปล่า เพราะที่ผมใช้มา ก็แค่4รอบเนาะ ผมทำมาแค่4ปี ที่ผมซื้อมามันก็ขุ่นขุ่นเหมือนกันเอง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีขุ่นมากขุ่นน้อยหรือเปล่าในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้เอา เพราะว่าเวลาผมซื้อผมก็จะไปดูตาม ร้านวัสดุการเกษตรหรือสั่งตาม อินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ พลาสติกคลุมโรงเรือน ความหนา 100 ไมครอน 200 ไมครอน หรือ 150 ไมครอน เลือกใช้ตามใจได้เลยครับ เพราะว่าไมครอนเยอะยิ่งเหนียว แค่นั้นเลย แต่จะใช้เงินเยอะหน่อย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ